เบรกนี้อยากเริ่มต้นด้วยการพาคุณผู้ชมไปดูอดีตที่ผ่านมาว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้สินค้าของจีนทะลักเข้ามาในประเทศในแถบอาเซียนเนี่ยมากขึ้นกว่าปกติ จริงๆแล้วการส่งออกสินค้าของจีนมาที่ประเทศในแถบอาเซียนมันก็มีเป็นปกติอยู่แล้วแต่ตัวเร่งหรือว่า
ค่ะ
catalyst ที่น่าสนใจก็คือสงครามการค้าที่เกิดขึ้นระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาย้อนหลังไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งสถานการณ์นั้นมันก็ลากยาวมาจนถึงตอนนี้เลยนะครับ ตอนนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสหรัฐอเมริกาตั้งกำแพงภาษีทำให้สินค้าของจีนที่นำเข้าไปที่สหรัฐอเมริกานั้นมีต้นทุนที่สูงมากยิ่งขึ้น สิ่งที่สหรัฐอเมริกาทำเพราะต้องการแก้ปัญหาเรื่องของการขาดดุลการค้าของตัวเองที่มีต่อจีนครับสุดท้ายสิ่งที่จีนทำก็คือพยายามหาตลาดใหม่ๆแล้วเบนเข็มมาที่ประเทศในแถบอาเซียน สิบ ประเทศ ซึ่งแน่นอนครับรวมถึงประเทศไทยด้วย หนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำให้จีนเน้นมาที่ในประเทศในแถบอาเซียนก็คือการที่อาเซียนมีข้อตกลงการค้า เอฟ ที เอ หรือเขตการค้าเสรีอยู่กับจีนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแต้มต่อเรื่องของภาษีที่มีระหว่างกันในการนำสินค้าเข้ามา จึงเป็นสิ่งที่จีนได้ประโยชน์ครับสิ่งที่ตามมาก็คือทำให้จีนกลายเป็นโรงงานผลิตของโลกแล้วสามารถทะลุทะลวงได้ ไม่ว่าจะเป็นตลาดทางออฟไลน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งออนไลน์ที่เติบโตมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่การซื้อสินค้าผ่านแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซต่างๆ ของเอาเฉพาะของของคนไทยก็พอครับ ของตัวคุณผู้ชมเองมันก็เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือว่าการค้าไทยกับอาเซียน ที่เป็นตลาดส่งออกอันดับหนึ่งของไทย ซึ่งเราเคยมีสัดส่วนอยู่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ของการของการส่งออกโดยรวมทั้งหมดเนี่ยมันได้รับผลกระทบเพราะว่าสินค้าจีนเข้ามาทดแทน
ค่ะ
ไปดูตัวเลขกันครับ การส่งออกของเราเนี่ยค่อยๆลดลงครับ เรามีข้อมูลจากศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารสำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์ โดยความร่วมมือของกรมศุลกากร ให้ข้อมูลว่าตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การค้าระหว่างไทยกับอาเซียนเก้าประเทศมูลค่ารวมคือ สี่ ล้านล้านบาทครับลดลงมา เจ็ดจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีก่อน ส่งออกของเราไปอาเซียนมูลค่า สองจุดสาม ล้านล้านบาท ลดลง เจ็ดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการกลับมาติดลบเป็นครั้งแรกในรอบ สาม ปีนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งตอนนั้นการส่งออกของเราไปตลาดอาเซียนเนี่ยติดลบสูงถึงร้อยละ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ครับ
ด้วยความที่ประเทศจีนนะคะเสียตลาดในสหรัฐอเมริกาไปก็เลยมาบุกตลาดอาเซียน ทีนี้มันก็เหมือนเป็นการแย่งลูกค้ากันนิดหน่อยนะคะทำให้ประเทศไทยเสียโอกาสตลาดในอาเซียนไปด้วย
ครับ
มันมีหลายปัจจัยเหมือนกัน ถ้าแบ่งเป็นสองประเภทหลักๆ ก็คือปัญหาจากประเทศจีนแล้วก็ปัญหาจากอาเซียนด้วยนะคะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเสียตลาดอาเซียนไป ปัจจัยจากประเทศจีนอันดับอย่างที่หนึ่งเลยคือสินค้าจากจีนเข้าไปขายในอาเซียนเพิ่มขึ้น และไปแทนที่สินค้าไทย อันนี้หลักๆเลยนะคะและอย่างที่สองก็คือสินค้าไทยศักยภาพในการแข่งขันอาจจะลดลงด้วย เพราะว่าเราเจอของถูกจากประเทศจีนไปแถมต้นทุนในการผลิตในประเทศของเราเนี่ยสูงมากขึ้นนะคะ ส่วนปัจจัยที่สามจากประเทศจีนเนี่ยก็คือมีนโยบาย China Plus One ด้วย แล้วก็ บี อาร์ ไอ ของจีนที่เป็นเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจการลงทุนค่ะ แล้วก็พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานกับกลุ่มประเทศอาเซียนตรงนี้ ทำให้จำเป็นจะต้องนำเข้าสินค้าจากจีนทั้งวัตถุดิบสินค้าสำเร็จรูปอันนี้แทนที่สินค้าจากประเทศไทยค่ะอันนี้สามปัจจัยที่เป็นปัจจัยจากประเทศจีนส่วนอีกสองปัจจัยเป็นปัจจัยจากอาเซียนที่ทำให้ประเทศไทยเสียตลาดอาเซียนไปนะคะปัจจัยที่หนึ่งก็คือนโยบายการปกป้องสินค้าของประเทศอาเซียนเพื่อที่จะสนับสนุนให้ใช้สินค้าที่ผลิตในประเทศเพิ่มมากขึ้นส่วนอย่างที่สองก็คือการบังคับมาตรฐานสินค้าในประเทศเพื่อที่จะทดแทนการนำเข้ามีการช่วยเหลือเกษตรกรในอาเซียนมากขึ้นแล้วก็ เอส เอ็ม อี ของประเทศอาเซียนด้วยการที่ประเทศจีนเจอสหรัฐอเมริกาตั้งกำแพงภาษีสูงนะคะทำให้เสียตลาดในสหรัฐอเมริกาไปแล้วก็มาตลาดอาเซียนมากขึ้นเราไปดูกันหน่อยว่าสหรัฐอเมริกามีการขาดดุลการค้าจีนคุณผู้ชมลดลงในรอบหลายปีในปีที่แล้วนะคะสหรัฐอเมริกาขาดดุลการค้าจีนลดลงเหลือ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะที่ขาดดุล สามแสนแปดหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
ทีนี้กลับมาดูจีนกับอาเซียนกันบ้างครับย้ำอีกครั้งว่าพอจีนมุ่งหน้ามาที่อาเซียนมากขึ้นอาเซียนก็เลยกลายเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของจีนแทนที่จะเป็นสหรัฐอเมริกาไปแล้วครับยอดการค้าจีนกับอาเซียนเนี่ยเพิ่มขึ้นไปเป็นปีละกว่า เจ็ดแสนล้านดอลลาร์สหรัฐย้อนไปดูในปีที่ผ่านมาการค้าอาเซียนจีนขยายตัวเพิ่มขึ้นประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยที่จีนเป็นฝ่ายได้เปรียบดุลการค้าประเทศในแถบอาเซียนทุกประเทศเพราะสินค้าของจีนเข้าไปขายในประเทศเหล่านั้นมากกว่านะครับส่วนถ้ามาดูการค้าไทยจีนในปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรากฏว่าติดลบเป็นครั้งแรกในรอบ สี่ ปีนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งการค้าไทยจีนติดลบนะครับอย่างปี หกหก การค้าไทยจีนเรามีสัดส่วนอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของการค้าไทยกับโลกคิดเป็นมูลค่าก็ประมาณ สามจุดหกสี่ ล้านล้านบาทติดลบร้อยละ ศูนย์จุดแปด เป็นการส่งออกไปหาจีนเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ล้านล้านบาทติดลบร้อยละ หนึ่งจุดสองหก นะครับและเรานำเข้าสินค้าจากจีนเข้ามา สองจุดสี่เจ็ด ล้านล้านบาทติดลบไปร้อยละ ศูนย์จุดห้าแปด โดยที่ไทยขาดดุลการค้ากับจีนไปประมาณ หนึ่งจุดสองเก้า ล้านล้านบาทเป็นตัวเลขสูงสุดเป็นประวัติการณ์ด้วยนะครับทีนี้ปัจจุบันนี้เศรษฐกิจของจีนอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าอยู่ในภาวะที่ชะลอตัวเขามีปัญหาหลากหลายอย่างเราเคยนำเสนอในรายการในหลายครั้งนะครับเข้าสู่ภาวะเงินฝืดหรือว่า deflation ด้วยนะครับการเร่งส่งออกอุปทานหรือสินค้าของตัวเองไปที่เป็นส่วนเกินอุปทานส่วนเกินออกไปยังตลาดต่างประเทศเนี่ยด้วยราคาที่ลดลงในอัตราที่รวดเร็วที่สุดนับตั้งแต่เกิดวิกฤตการณ์ทางการเงินตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มันทำให้นักลงทุนทั่วโลกคาดการณ์ครับว่าราคาสินค้าและบริการของจีนที่ลดลงในอัตราที่รวดเร็วด้วยนะครับจะส่งผลขนาดกว้างไปถึงอัตราเงินเฟ้อของโลกที่จะลดลงในปีนี้ด้วยเพราะว่ากำลังการผลิตส่วนเกินในเศรษฐกิจที่ชะลอตัวของจีนส่งผลให้บรรดาผู้ส่งออกของจีนเองลดราคาสินค้าที่ขายในต่างประเทศลดลงมาจากเดิมอีกด้วยครับ
มีการวิเคราะห์จากทางสื่อต่างประเทศแล้วก็หลายสำนักเหมือนกันนะคะ อย่าง Financial Times รายงานว่าราคาสินค้าการส่งออกของจีนที่มันถูกลงในตอนนี้ในอัตราที่เร็วที่สุดนับตั้งแต่เกิดวิกฤตการเงิน สอง พันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ย อันนี้ก็แสดงให้เห็นเหมือนกันว่าจีนเนี่ยเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ที่สุดของโลก เริ่มส่งภาวะเงินฝืดออกไปยังประเทศต่างๆที่ตอนนี้กำลังต่อสู้กับอัตราเงินเฟ้อที่สูงอยู่นะคะ ส่วนในจีนเองราคาผู้บริโภคลดลงในอัตราที่เร็วที่สุดในรอบ สิบห้า ปีตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาลดลง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ดัชนีราคาผู้ผลิตของประเทศลดลงร้อยละ สองจุดห้า เมื่อเทียบกับรายปี ซึ่งนักเศรษฐศาสตร์หลายคนนะคะ ก็เชื่อว่าภาวะเงินฝืดของจีนก็อาจจะส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อตลาดเกิดใหม่ด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดที่มีความสัมพันธ์ทางการค้ากับจีนรวมไปถึงสมาชิกอาเซียนแล้วก็ประเทศไทยด้วยซึ่งถ้าเกิดว่ามองในฐานะภูมิภาคอาเซียนก็คือภูมิภาคที่เป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของจีนในขณะนี้ด้วยค่ะในขณะที่นักวิเคราะห์ของทาง Citigroup นะคะบอกว่าราคาที่ลดลงในจีนเนี่ยอาจจะทำให้ธนาคารกลางในตลาดเกิดใหม่เคลื่อนไหวเร็วขึ้นในการลดอัตราดอกเบี้ยลงในปีนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่มีการนำเข้าสินค้าจากประเทศจีนมากๆด้วยนะคะทางหัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์หนี้สาธารณะในตลาดเกิดใหม่ของ Citigroup วิเคราะห์แบบนี้ว่าราคาสินค้าที่ลดลงที่นำเข้ามาจากจีนเนี่ยพอมันถูกลงก็ส่งผลต่อตลาดต่างๆ แต่ว่าจะส่งผลต่อตลาดอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับขนาดการนำเข้าด้วยนะคะว่านำเข้ามากก็อาจจะส่งผลกระทบมาก ซึ่งสินค้าจีนที่สามารถจะผลิตได้ในราคาประหยัดเพราะว่าประเทศจีนเขาเป็นเหมือนโรงงานผลิตของระดับโลกเนี่ยนะคะอันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของการค้าโลกนับตั้งแต่ประเทศจีนเป็นสมาชิกขององค์การการค้าโลกหรือว่า ดับเบิลยู ที โอ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แต่ว่าอุปสงค์ภายในประเทศจีนที่ตอนนี้อ่อนแอลงค่ะก็เป็นผลมาจากวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ที่ยืดเยื้อในจังหวะนี้แล้วก็เงินหยวนที่อ่อนค่าทำให้นักลงทุนหลายคนก็คาดการณ์กันว่าการส่งออกสินค้าราคาถูกๆมากในประเทศจีนตอนนี้ที่อาจจะ oversupply ในประเทศแต่ว่ากระจายสินค้าไปหลายๆประเทศทั่วโลกก็อาจจะเป็นกลไกหนึ่งสำคัญที่อุ้มชูทำให้เศรษฐกิจจีนกลับมาฟื้นได้ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ Business Watch นะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเตือนในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN สิบหก ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกๆรายการสดและคลิปวิดีโอที่มีความน่าสนใจอีกมากมายครับ